สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวเมย์ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดยาวของใครหลายๆ คนแล้วก็พี่เมย์เหมือนกันค่ะ พี่น้องคะเอาก่อนอื่นก่อนใดนะคะ พี่เมย์ก็ต้องขออวยพรให้พี่น้องป้องป่ายมีความสุขหลายๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องไปพี่เมย์อีพาไปดูบรรยากาศตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ แล้วก็มี challenge นะคะ จะหากางเกงสีขาวมาไว้ใส่จากว่าอีใดบ่ได้นะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า อ่ะได้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง Ralph Lauren นะคะ นี่ 1967 ตัวนี้วินเทจแน่นอนทุกคน วินเทจแน่นอน 1967 นะคะ ดู ตัวนี้นะยีบต่ำกว่า 20 up อะเกือบ 30 ปีหรือเปล่า โห เจ๋งมากอะถ้าพี่เมย์มีผู้บ่าวพี่เมย์ซื้อให้ใส่เลยเนี่ย ไซส์นะคะ 100 cotton นะคะ เดี๋ยวดูป้ายเลยนะเห็นปะเออ โห สุดยอดเจ๋งมากตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เจ๋งมาก เอวนะคะ 32คูณ32 ตัวนี้นะเก็บไปให้ผู้บ่าวนะ Made in Mexico นะคะเลิศเจ๋งอะอยากได้ตัวเนี้ย เห็นอะไรไหม Calvin Klein Jeans นะ อันนี้เป็นของจริงนะคะ Calvin Klein Jeans นี่นะคะ 60 บาทตลาดปัด เวลาเราซื้อของนะพี่น้องให้ดูป้ายก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะได้ของแบรนด์เนมค่ะ ในราคาที่เราเอื้อมถึงที่สุด 60 บาทตลาดปัฐวิกรณ์ร้อนมากฮ้อนแหงพี่น้องมานี่
ป้าน่ะยังมาใส่ได้อยู่
ได้อยู่เอากับผู้อื่นนั่นล่ะเขาถามหาเสือ
<laughs> พี่น้องได้มาแล้วตัวหนึ่ง60 บาทนะคะร้านเก่าเลยร้านที่เคยได้อามานี่นะคะกางเกงอามานี่นะคะร้านนี้มาทีใดก็คือแบบ ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะคะคือจะได้ของกลับเกือบตลอดแต่ว่าเราต้องดูช่วงจังหวะบางครั้งเอวมันก็บ่ได้สะโพกมันก็บ่ได้แต่ว่าได้ทรงวินเทจมันตัวหนึ่งคือทรงแบบน่ารักเลยนะคะเป็นทรงคล้ายๆบอลลูนแต่ว่ายังบ่ฮู้เลยว่าอีฟเอาไปแต่งตัวจั่งใดแต่เอามาก่อนเพราะว่ามัน60 บาทนะพี่น้องเดี๋ยวอีเดินหาต่อ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะคะพี่เมย์บ่ได้มาเกือบ2 เดือนเนาะมาตลาดป้าตาแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์นะคะพี่น้องค่ะพี่เมย์ก็อีโรดคลิปวันนี้เลยนะพี่น้องอีได้แบบดูกันเร็วๆไปเลยพี่เมย์มี challenge ค่ะวันนี้มา5กางเกงสีขาวแต่บ่ได้นะยังผ่านบ่ทันได้เทียแต่ก็ไม่หวั่นนะคะจะหาต่อนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศในตลาดปัฐวิกรณ์กันเลยค่ะ อันนี้กล่องมาหนึ่งหนึ่งนื้อเลยพี่น้องตัวละ5 บาทนะในเนี้ยคือ5 บาทหมดเลยนะอยู่ข้างหลังตลาดปัฐวิกรณ์นะคะโครงการ72นะคะอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องเนี่ยเพิ่นนำมาใหม่เนาะแล้วแต่ผู้ใดว่าอีถนัดจังใดเนาะพี่น้องดูเต็มเลยมาห้าเอารถ อันนี้ก็จะเป็นร้านแบบ เนี่ยพี่เมย์มาได้ร้านเนี่ยบ่อยมากเลยพี่น้องเป็นข้องแก้วใช้ต่างๆที่มันบ่แพงนะพี่น้องมันแบบ10-20 บาทเพิ่นขายถูกพี่น้องเอาไปแบบใส่ จูใส่แจ่วพี่เมย์เอาไปอันนึงพี่เมย์ว่าเหี่ยวถ้วยอันนี้มันเก๋ดีเนี่ยถ้าเราไปซื้อของจริงก็น่าจะประมาณ30ขึ้นไปพุ่นนะมั้งแต่เพิ่นนะอีขายประมาณ10 บาทเดี๋ยวถามเพิ่นดูก่อน อย่างจากตัวเนี่ยพี่เมย์คิดว่านะอีบ่เกิน400นะพี่น้องแต่พี่เมย์บ่รู้ราคาเต็มว่ามันเท่าใดแต่พี่เมย์คิดว่าบ่เกิน400แน่นอน อย่างพี่น้องยังบ่เจอเทียกางเกงสีขาว เลาะอยู่ เพลงมันเท่า อย่าไปอย่าไปอย่าไป อย่าไว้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  ร้านท่านเพิ่นบ่หมา เพิ่นอีขายแบบว่าโตละ100แต่ว่าคุณภาพเลิศมากปังสุดแต่ไม่มา พี่น้องเพลงสงกรานต์ เออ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  เย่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  อ่ะ พี่เมย์ก็อีเลาะอยู่แต่ซองฟังแต่คงอีบ่ไปตรงนู้นนะเพราะว่ามื้อนี้ จะว่าจังใดล่ะมันเป็นวันหยุดยาวนะมันบ่ค่อยมีของก็เลยมาเลาะข้างล่างแล้วพี่เมย์มีอีมาห้าองค์พระพิฆเนศองค์เล็กพี่น้องเอาไปไว้บงที่เฮา ขายของนะ ขอพรเพิ่นเนาะ พี่เมย์เคยได้รองเท้าใหม่กริบพี่น้องคู่ละ80 บาท โคตรโชคดีเลยวันนั้นนะเดินมาแบบว่าเห็นเลยเหมาะเลยเป็นห้องเฮาเลยอะ แล้วบัดตอนนี้ใหม่กริบพื้นนี่พื้นอย่างนี้แบบบ่มีโคะเลยพี่น้องแทบอีบ่ได้ใส่อะ80 บาทเนี่ยวะ เคยบอกแล้วเนาะว่าคันมาตลาดปัฐวิกรณ์อย่าสู้คาดหวังถ้าไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะคะเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะพี่น้อง เอามาเบิงร้านนี้พี่น้องเห็นแล้วกางเกงยีนทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ตัวละ60 บาทแต่ว่าเฮาต้องเบิงก่อนว่าเฮาอยากได้อะไรพี่เมย์เห็นแล้วตัวหนึ่งสีเฟสนะ ตัวนี้นะ สีเฟสแต่ว่าทรงไม่ค่อย work เท่าไหร่ ทรงบ่ค่อย work ค่อยห้าไปเลยนะ มีแต่ตัวเจ๊งๆเลย โหตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเก๋าสุดมากใหม่กริบเลยพี่น้องทรงงามมากนะคะ ของ Wrangler 60 บาทหุ้ยร้านนี้เจ๊งว่ะ พี่น้องอยู่โครงการ72ด้านล่างนะ <sighs> I don't have boyfriends ดูเจ๋งมาก โอ้โห สวยจัด ดูรองเท้า DC ป๊าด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 พี่น้อง ของจริงนะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห เสียดายว่ะพี่น้อง แล้วรองเท้าคู่นี้ห้าบได้แล้วนะแบบเนี้ย ฉันอยากซื้อให้ผู้บ่าวอ่ะ ฉันไม่มีอ่ะ ไม่เสียดายว่ะ คู่นี้แบบสุดยอดเลยนะ จี๊ดว่ะ จี๊ดจี๊ด ซื้อไปให้น้องบ่ ยังบ่เจอพี่น้องยังบ่เจอเทีย เกงขาวของฉัน เดินต่อ ตอนแรกคิดว่าอีบ่ไปตรงนู้นนะ อีได้ไปนะ แต่ก็บ่อยากไป แต่ก็ต้องไป ไปค่ะ สู้ เดี๋ยวอีไปดูฝั่งนู้นว่ามีองค์พระพิฆเนศบ่ ฝั่งตรงที่ตลาดปัด โครงการที่ติดอยู่หน้าถนนนะ โครงการ 72 นะคะ ที่เพิ่นแบกค่ายอยู่ ตรงพื้นนะ เดี๋ยวอีไปก่อน ฮอตชาทุกองศา เขามาร้านใหม่ เจอเสื้อ โคตรเก๋าอะ เสื้อจีนนะคะ นี่ ดู เอ๊ะร้านนี้นะจะเป็นร้านแบบ ไอ้นี้นะมันขัดอะงานขัดมาแล้ว จึงสุด องค์ประธานพรอะไรนะคะ มี32ปาง ใช่ค่ะ32ปางแต่ว่าหนูจะไม่รู้ว่า ปรางไหนคือปรางอะไรประมาณนี้ไง เพราะว่าท่านมีเยอะมากอย่างนี่ก็เป็นหนูขอพร หนู <coughs> หนูคิดว่าหนูจะต้องเอาไปเหมือนแบบว่า สวดก่อนค่ะ เหมือนอัญเชิญท่านประมาณนี้ เพราะว่าดูท่านเนาะแบบ ดูองค์ท่านอะ เนื้อเก่ามากพี่ไปได้มาจากไหนอะ
ก็ มานี่ สวยนะโอ
พี่น้องค่ะ พี่เมย์ก็อีมาอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนแค่นี้ก่อนค่ะมื้อนี้นะอีบ่ได้นะคะ กางเกงสีขาวเพราะว่า คงอีบ่ได้ไปฟังพุ้นเพราะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะคนบ่หลายพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเขาเพิ่นออกต่างจังหวัดกันนะคะ พี่เมย์ก็ต้องอวยพรให้พี่น้องป้องไปมีความสุขหลายๆคิดสิ่งใดก็ให้สมนาร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบายค่ะ